มาอีกแล้ววะฝนอ่ะ
เอาก็ว่ากันนั่นนะ ฝนมาก็เสียงฟ้าฮ้องก็บ่อยู่แล้ว
ฝนบ่ได้หรอกบ่
อืม
แต่ฟ้านน่ะ
ฟ้าอยู่บ่ได้ยาน
อ้าวนี่ปากขะเยงไรก่อนเนี่ย
ปากกระแยง น้ำมันมาเดี๋ยว มันก็ถึก มันก็ถึกปลาเงี้ยมันก็ถึกปลากระแยง
ครับ โอ้ตกเลยนะฝนอ่ะ
ปัก
บ่เหลือดอกนะ
น้ำ
เสียงหยังเสียงท่อติ
อืมเสียง น้ำออกมาจาก
น้ำ
ท่อ น้ำมันไหลขึ้นเลยเนี่ยเสียงดัง
อืม เอาได้ทุกบาทก่อนเนี่ย
อืม
อีหลดอ่ะอีนะแม่นบ่
เออ คอน้อย
อืมปลาคอน้อย คอน้อยปลาสร้อย โอ้หนักคือหนักแล้ว
ฮะ อันไหน โอ้อีซ้อนเนี่ย
กระสังนะ
อีซ้อนหรืออันท้ายเด้อ
กระสังนะ
<laughs> อยากไปได้ดอก ส่งลูกไปไป
สองโลไปไป
เออเอาติด ต่ำแล้ว
ไปยังไปยัง
ต่ำแล้วไปแล้ว
ออกแล้ว
ต่ำแล้วมันบ่ทัน คอต่ำ
เร็วอย่างเด้อปลาคอ
เออต่ำแล้วก็ดาบ่ทันดอกยกได้ก็บ่ทัน
อันน่ะ ปลาคอปลา อย่างปลา ขาวปลาสร้อยน่ะ
ต่ำแป๊บเดียวน่ะ ออกเลย มันร้อยก็เป็นพักโตปะ มันลอยใส่อีก
เข้าก็เข้าบ่เข้าก็ แล้วไป <laughs>
อืม เอาก็เอาไม่
เห็นก็เฮ็ดหยังบ่ได้อะดิคันบ่เข้าอะ
อืม ลอยอยู่
บวนนี่จังกว่านะปลาซิววะ
มันบ่ได้มันหรอกมันต้อง
ตัวน้อย
มันซ่อนปลาซิว
นั่นน่ะตัวน้อย
มันข้าง ปลาหลุดปลายังไป
ปลารดคือสิได้หลายนั่นนะ
ได้ น่าจะ ตามสิบ
สามสิบกว่าสี่สิบอะเนาะ
เออประมาณนั้นน่ะ
สบายเลยได้ปลารดสามสิบสี่สิบเนี่ย
ของมักกินเด้
หายากน้ำ
เออ ป่านอยู่เอิ้นบ่ได้ดอก
บ่เท่าใด
มันมักปลาหลดนี่แหละ
เหนียวให้กินยาก
ปลาซิว
โลละสองร้อยสามร้อย
อืม โต ปลาซิวบ่อน
ทางลาวเขาเอิ้นปลาลาด
โอ้ ปลาลาดบ้านนะปลาลาดบ้านเขามันโตหันว่ามันโตลายๆหันว่า ตัวลายยังปลาหลดเนี่ยแต่ว่ามันลาย
แต่ปลาลดบ้านเฮาเนี่ยเขาเอิ้นปลาลาดมันมันแนวตระกูลปลาลาดเด้ล่ะ
เออ
เห็นมื้อนั้นอู้ตัวบักใหญ่แท้ๆเนี่ยขาซอกเนี่ย
โอ้ มาจากได้มั้ย
ยาวอ่ะตัวบักใหญ่
ลาบเนาะ
ใหญ่สองนิ้วนี่ได้วะ โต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 ตัวเดียวคุ้มวะ
ลาบเนาะปลาหลด
อืม ปลาลดหั่นน่ะแต่เขาเอิ้นปลาลาดมันมันมันโตใหญ่แท้
ตัวใหญ่หลาย
ครับมันโตใหญ่หลาย มันมันใหญ่เต็มที่เด้ บ้านเฮานี่มันบ่เต็มที่เด้หากินกันเบิดก้อนนี่
มันมันหม้อนอกนี่
<laughs> หั่นน่ะ
ทีแรกมันก็ได้อยู่ทีแรกมันก็ดีอยู่โดน
หั่นน่ะ
คนหากินมาคือกันเนาะ
ครับ โอ้มันผู้หลักผู้ใหญ่มัน สนับสนุนเด้ <laughs> กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เอานำเนี่ย
มันก็เลยยังว่า
ครับ
ให้บ่ได้
โอ้ย
มัน มันกิกอีหลีนะ
ก็แม่นมันตายเบิด
อืมมันเสียดาย
ปลาเล็กปลาน้อยปลา กำลังไข่ปลาไข่ไข่ก็หั่น
เออไข่ฟอจริง
ครับ
น่าเสียดายมัน
แม่น
เสียดายไม่คนกินต่อไปหัว
นี่ปลาบ้านเฮามันใหญ่บ่ทัน
คนมันหลายกว่าปลาเขาต้องเถอะ
ครับ แล้วก็หากินผิดธรรมชาติ
อืม
หลักๆก็ซอดนั่นแหละ อ่า ไอ้ <coughs> บางคนเขาว่า เอายาเบี้ยก็มีวะกว่า
โอ้เบียร์เฮ็ดจังไดเบียร์
เบี้ยเราแบบเอาแบบเอายาอ่อนๆนะ แบบบ่ลงหนักนะ เอาเอาพอให้มันเยาเนี่ย
มันก็
เพิ่นว่านะแล้วก็เอาไปขาย คนเขาก็บ่รู้
ก็ซื้อกินบ่
เขาก็ซื้อกิน เห็นเพิ่นว่าดอกนะ
เออ มันก็บ่เป็นท่าที่แล้วมันตายหมดอ่ะ
บ่แล้ว โอ้ยคันผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเฮานี่เอาจริงเอาจังกับ หมูซอดป่านี่โอ้ หากินไปเถอะป่าบ้านเฮา
เนาะมื้ออื่นบ่อยากหนู
หั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้มันหันไปแม่
ให้ก็เกรงใจให้เด้อล่ะ มื้อเว้นยังซอดกันเนาะ
ย่านแบบนี้ ย่านแล้ว
หากินง่ายกันโพด โอ้ยมาแล้วบ่รอด
โอ้ เขายิงลม
บ่รอดบ่รอด
ตกแท้ๆน่ะเนาะ
ตก อันใดก็ตกมันเอานำเนี่ย
เออ
เนี่ย
มันมันก็หนาวเนี่ย
เมื่อคืนนี้ว่ามันสีหนาวก็ บ่หนาว
อืม แหน่เริ่มห้องแล้ว
มาละ เริ่มคำรามแล้ว
คำรามบ่อยู่แล้ว เสาคำรามเมื่อใดคนไหนออกมาไหม
<laughs> ฝนบ่ได้ได้ดักบ่
เออย่านแบบนั้น
แต่ฟ้านี่นะ
ย่านฟ้าย่านอี
ลมก็บ่ได้
ลมก็ย่าน ลม
ย่านติ
บ้านเปิงไปแล้วเด้
โอ้ละ
เออโหเปิงไหลแล้วไหม
ว้าว ระวัง เจอพายุฤดูร้อนทั้งก็เปิงคือกัน
เออของค่อยเปิงไปสองห้องอะ
ผม
เปิงแท้ๆเนี่ยมันเป็นลมหมุนนะ
ครับโอ้หันก็ซัดมาคือกัน
เออหมุนมาแห้งขึ้น
ร้อนกระแทกมาตึ้งเดียวเลยนะ
โอ้ไปเบิดไม้ ข้าวเข้าอันอย่างยกเป็นแพงไปเลยอะ
<laughs> โอ้
ยังเห็นสภาพเราย่านตะเลิดตะเลยเลยเงี้ย
เออ
มันเอาไปหลายโพด
เอาผมเดินแล่นลงเรียน <laughs> เอาออกไปอย่างเดียว
เออ เออ มันมันหันไหลเนาะมันมันรุนแรงไหล
โอ้มันซัดมาแห้งจังอ่ะ มันหลอนดูดขึ้นซื้อๆนะ
อืม เอาบ่ได้
โอ้มันรู้สึกโตเลยอะ มันความรู้สึกของเรามัน มันรู้สึกปุ๊บมันออกอาการ
อันนี้มัน
<laughs> แลนโดด
เออ อันนั้นมันสองสั้นในบ้านนั้นสองสั้นเลยเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้มันทางเทิงมันไฟโอ้ทีแรกมันมืดตึบอยู่เอ้าบ้านโดนข่าวบด <laughs> เดี๋ยวไปเห็นอันพื้นมันบ่แน่นดีดีเด้อ
ฟ้าลงเบิดเด้อไอ้
โอ้โล่งข่าวเบิดน่ะบอกลูกห้ามขึ้นเพราะว่ายานมันหมุนอีกนะนะ
ครับ
ยานไม่ที่ว่ามันหมุนเวียงอยู่นะ
ครับ
โอ้เป็นตาย่านก็ก็เดียว
เออ
ย่านตะเลิดตะเลยย่านป้าย่านล้มนี่นะ
ฝน ฝนฝนตกก็ตกไปเถอะอย่ามีลมมีฟ้าเถอะเนาะ
นั่นแหละย่านจังเพราะว่า
โอ้ยมาแล้วลมมา ได้อยู่บ่
ฮะ
ได้อยู่บ่
ได้ปลาขาว ถูกไปใช่ไหม เอาอะไร
มาแล้วมาแล้วไกลมาแล้ว
อืม
ไกลมาแล้วไกลมาแล้ว พอดีขึ้นมาก็เบิ้งป้าพอดีแล้วเนี่ย ถือโอกาสเลย
ปลาในนี่ตี
ครับ
เอายกให้เบิ่ง
บัดขึ้นบัดขึ้น
บัดขึ้นตี
ครับ โอ้ยฝนมันตกอยู่แล้วล่ะเนี่ย
โอ้เบิ่งนี่นะ
<laughs> หรือว่าบัวตกนี่ล่ะ
จะดีละจ้ะ
<laughs> ยกให้ผมเบิ้งก็ดี จังบ่เสียเวลา
ยกเบิ่งด้านหลังบ่เบิ่งด้านหน้า
อ้าว สั่งใดก็ได้ให้มันเห็นนะ โอ้ อืม เดี๋ยวเด้อครับ